ก็วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ Pre Birthday Party
ใช่
ทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาใครไกลสุดมา
815 กิโลเมตร
โอ้โห มาจากตรังเลยครับ ขอบคุณมากที่มาร่วมงานนะครับ แล้วนี่ก็คือของขวัญที่ได้มาทั้งหมด ขอให้ปีนี้เป็นคุณพ่อจริงๆนะคะ
เฮ้ยอย่าทำอย่าเต้าข่าวพี่พีท
พูดเลยค่ะของขวัญชิ้นแรกของเพื่อนพีค่ะเพราะว่า
หนักมาก
ยังไม่มี
ไม่มีแล้ว
ก็เลยเอาน้ำยามาให้เพราะว่าช่วงนี้น้ำยาไม่ดี
ใครบอกน้ำยาไม่ดี
ก็เพื่อนพี่พีพูดเอง
อยากจะให้เห็นผล
เก่ง